สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ammy Park Channel ค่ะ วันนี้นะคะเอ่อเอมมี่กับแม่จะมาทำ challenge กันก็คือว่าทดสอบกันว่าใครจะมีความจำเรื่องเพลงได้มากกว่ากัน เพราะว่า
อืม
เอมมี่กับแม่เป็นพวกแบบชอบฟังเพลงมาก ฟังทุกแนวฟังทุกยุคทุกสมัยก็เลยอยากรู้ว่าแบบ ระหว่างความจำของเธอเกิดปีพศอะไรนะ
หนึ่งเก้าหกหกค่ะ
อ่าหนึ่งเก้าหกหกกับหนึ่งเก้าเก้าสองอ่ะใครจะมีความจำด้านเพลงเยอะกว่ากัน
เอาง่ายๆคือของแม่ถ้าใช่เทียบก็คือปีหกศูนย์ซึ่งเก่ามาก
ยุคยุคเธอเริ่มต้นนี่เป็นเป็นใครยุคบุกเบิกของเธอสมัยที่แบบดัง
โอ้โห สมัยดังๆเหรอก็ถ้าสมัยที่
ๆกรี๊ดใครกรี๊ดใคร
ถ้าถ้าเริ่มรู้จักก็วงชาตรี
อ๋อชาตร
ประมาณีเอ่อวงชาตรีพี่เอ่อ
ชาตรีนี่อะไรนะรักในซีเมเจอร์เหรอ
วง เอ่อไม่ใช่รักษณีซีเนเจอร์ไม่ใช่ชาตรีแล้ว
ไม่ใช่เหรอใครอ่ะ
ว่าอันนั้นวงแกนเอ็กอ่าพอมาโตหน่อยก็จะเป็นแกนเอ็กเพลงพวกบัวลอยน้อยชูช่อรออรุณเพลงเนี้ยเออ
อ๋อแกนเอ็ก เพลงนี้ชอบมากเลยนะ
ใช่หรือไม่ก็
เพลงนี้กลับมาอีกแล้ว
เออ
เออหรือไม่ก็เป็นไอ้นี่เอ่อคาราบาว
อ่า
คาราบาวบัวลอยเจ้าเพื่อนยากอะไรพวกนี้จะเป็นยุคพวกนี้ซะส่วนใหญ่
แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นยุคฉันจะเป็นเอ่อพี่บิ๊กแอส
อ่าของนางก็คือจะเป็น
เออ
Big Ass Body Slam
อ่าบอดี้สแลม
เอ่อกามิกาเซ่
กามิกาเซ
เอ่ออันนั้นอันวาอย่างเงี้ยซึ่งแบบถามว่าแม่ฟังเข้าใจไหมงงมากอยู่ๆก็ตะลึงตะลึงเงี้ยเราก็แบบเออ
ไม่ได้นั้นวะ เออ
ยุคแม่ก็จะเพลงแบบ เอออย่าเห็นฉันเป็นสนามอารมณ์อะไรพวกเนี้ยมันก็จะคนละแนวกันไงเออ
อ่ะทีนี้เออเอมมี่ก็เลยคุยกับน้องป่านใช่ไหมคะซึ่งเป็นน้องตากล้องเราว่าเออเราอ่ะจะแบบทายเพลงยังไงดีก็เลยเอมมี่อ่ะส่งเพลงของเอมมี่
เดี๋ยวก่อนนะ ขอเมาส์ตัวเองวันนี้แต่งตัวเป็นนักร้องคาเฟ่มากเลย
เออ เก๋ไงวิบวับวิบแวบ
วิบวับเป็นนักร้องคาเฟ่เอาเล่าต่อ
เหมาะเหมาะกับเพลงที่เลือกมาไง
เออ ก็คือ
อุ้ยใบหรือเปล่า
เออเอมมี่ก็เอมมี่ก็เลยคุยกับน้องว่าแบบเออเราเอาเป็นอย่างนี้ไหมเอมมี่ลงห้าเพลงแม่ลงเฮ้ยไม่ห้าดิใช่ไหมคนละห้า
คนละห้าคนละห้าเออแล้วก็ที่เหลือ
เอมมี่ห้าเพลงแม่ห้าเพลงแล้วก็น้องป่านอีกห้าเพลง
น้องน้องป่านนะเลือกมาให้เรา
ซึ่งน้องป่านเนี่ยเป็นเด็กยุคเราเรียกว่าใกล้ๆเรียกว่า
โอ
ปลาย
สองพันไปเลยแล้วกั้นเออปลายเก้า
ปลายเก้าศูนย์
เออไปเก้าศูน่ย์น่ะประมาณเด็กปีสองพันน่ะแต่นางก็อยู่กับพ่อที่อายุเยอะไงนางก็น่าจะพอรู้บ้างเออ
ศูนย์ใช เออ ใช่นางก็จะพอรู้อยู่
นั่นแหละ
อ่ะแล้วเราไปดูกันว่า
อืม
เออแต่ละเพลงเฮ้ยเรามีบทลงโทษอะไรปะ
มีสิมีแต่ว่าบทลงโทษเดี๋ยว
บทลงโทษคืออะไร
พวกมึงอย่าเอาโหดเพราะกูมั่นใจเลยว่ากูต้องไม่ได
อ่ะเดี๋ยวให้น้องป่าน้เป็นคนกำหนดบทลงโทษแล้วกัน
เอออ่ะ
ก็คือเราแข่งกันไปจนจบเนี่ยแล้วก็ final ก็คือให้น้องป่านกำหนด
ถ้าถ้าสมมติเกี่ยวกับเพลงบทลงโทษควรเป็นเพลงไหม
กำหนด ไม่กูไม่ร้องนะเพลงอะ
<laughs> หรือมึง
เสียงสู้ชีวิตมากขอร้อง
ควรจะเป็นแบบว่าอ่ะเต้นก็ได้อ่ะอะไรที่มันเกี่ยวกับเพลงอ่ะ
โอ้โหเต้นเคยเห็นฉันเต้นหรือยัง
มึงเลือกเอาร้องกับเต้น
เหมือนเอามาออกกำลังกายขอร้อง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวบทลงโทษเราว่ากันอีกทีนะลูกว่าเราจะอะไรอ่ะ
อ่ะไปไปเริ่มกันที่เพลงแรกเลย
นะ
มาค่ะ
อืม
เปิดประเดิมเพลงแรก
เพลงอะไรเอ่ย
กติกาคือเราจะให้ฟังห้าวินะแล้วก็ใครรู้ก็คือ
กูเปิดหยิบเลยอ่า
กด อ่าเปิดกระดิ่งเลย
ห้าวิแล้วแม่กูพุ่งไปก่อนแล้วนะ
โอ้ยตายแล้วกู
ได้ไม่ได้ไม่รู้พุ่งไปก่อนแล้ว
ห้าวิเหรอ
ห้าวิ
ห้าวิได้เหรอวะป่าน
ได้
เอา
อะไรนะ
มาเริ่มเลย
เพลงแรกแป๊บนึงนะคะ
ตื่นเต้นแม่ก็คือตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตอนนี้แม่คือตื่นเต้นมากนะคะทุกคน
เพราะปกติจะเป็นคนที่ เนี่ย ไม่ได้อะเพลงโปรดกู อ่ะร้องไม่จบนะร้องไม่จบไม่ได้นะร้องไม่จบ
ต้องบอกชื่อเพลงให้ถูกต้องแล้วก็
อ่ะ ชื่อเพลงให้ถูกต้องด้วยอ่ะ
ชื่อนักร้องด้วย
เอ่อ อะไรวะพบรักที่หน้าอำเภอเหรอ
ผิด
เอาไป
ใช่เหรอ นัดพบหน้าอำเภอ
ของ
ของพุ่มพวงดวงจันทร์
เดี๋ยวนะ
ไม่ให้โอกาสพี่เอมมี่
เดี๋ยวนะไม่ให้โอกาสกูมาเลย
แล้ว
ประเด็นกูอยากรู้ว่าใครเป็นคน ของรางวัลได้อะไรไม่ทราบ
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ได้มีแบบว่าของรางวัลเลยนะ
กู กูหยิบแบบนิ่งๆของกู
ไอ้แม่
ใช้ความเป็นแม่ คนขี้ทุกอย่าง
คุณแม่ต้องใจเย็นๆอันนี้คือเพลงเพลงแรกนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนลืมตัว ลืมตัวลืมตัวว่าเพลงนี้เพลงโปรดมาก
แล้วมีความแบบกูรู้กูได้
เออ โอ้โหมากคือตอนนั้นเฮ้ยมันเพลงนี้กำลังจะคว้ามันเร็วกว่าเราเนี่ยมึงเหี้ยวะ
อ่ามาเพลงต่อไป
อ่า
อ่าไป
เพลงแรกนะคะคุณแม่อ้อนำไปนะคะ
เออ เออ นัดพบหน้าอำเภอค่ะ
อ่า ต่อมานะคะ
ไว้ใจได้กา
ทำไม
ไม่ทัน
อันนี้ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
แม่ แม่ระบบ reset อยู่
คือคุ้นเลยแต่พอแบบเอ๊ะเพลงนี้รู้จักของ ลานาคัมมิงเออรู้จักรู้จักอุ้ยตายแล้วฉันน้ำตาไหลฉันขอฉันขอแบบ
ค่ะลานาคัมมิง ไว้ใจได้กา
ฉันเป็นคนที่แบบว่าเรื่องแข่งขันนี่คือฉันไม่ได้นะฉันไม่ยอมแพ้นะแต่แบบโอ๊ย
อ่ะตอนนี้เสมอ
เออเสมอเสมอแต่นางเร็วอะเอาไปไว้ไกลๆเลย
สงสารน้องนะน้องสู้ชีวิต อ่ะค่ะมาเพลงต่อไป
โอ๊ยไม่ได้อะ
อ่า
วาง
ห้าวิ ห้าวิ
เพลงนี้ใครเลือกมาวะ
ไอ้ป่าน ไม่ได้
เพลงนี้คือยุคของตากล้องค่ะ
แต่ว่า อายุของตากล้องเลยแต่ว่าน้องในช่องต้องรู้แน่เลยอ่ะเพราะว่าเพลงคุ้นหูแต่นึกไม่ออกว่าชื่อเพลงอะไรอ่ะต่อ
คุณหัว
ให้
คุ้นคุ้นคุ้น
อ่ะให้อีกห้าวิแล้วจะ
เออ
มันต้องเป็น
แล้วจะ
เออเออ
สิทธิฉันแล้วรอบนี้เพราะว่าเธอเธอหยิบไป
อ่ะไม่ไม่ไม่ฉันไม่หยิบฉันไม่หยิบแล้วฉันยกให้เลย
ให้อีกห้าวิแล้วจะบอก
เออ
คำใบ้แล้วกันนะ
โอเค มึงเปิดทั้งเพลงกูก็ไม่รู้
อะไรอะแกมาก
มึงเอาอะไรมาไม่ทราบ
เอาของผู้หญิงของผู้หญิง
ของผู้หญิงเหรอเดี๋ยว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 
นักร้องเดี่ยวท่านหนึ่ง
ใครวะทำไมวะทำไมไม่คุ้นเลยวะอ่ะอ่ะอ่ะไหนไหนไหนไปอีก
เป็น เป็นเพลงที่
เดี๋ยว
สักหน่อยดิ
เป็นเพลงที่
ออกมาจากไอ้นี่หรือยังหน้าอำเภอออกมาหรือยังแม่
เป็นเพลงในระยะสามปีที่ผ่านมาค่ะ
ในระยะสามปีชิบหายเลยสามปีนี้นอกจากขั้นกูไม่ดูอะไรเลยอ่ะ
อุ้ย สามปีนี้นอกจากติดตามข่าวโควิดกูแทบไม่ทำอะไรเลย
เออสามปีนี้นอกจากไบวินแม่ไม่ดูอะไรเลยนะลูกไม่ได้นะ
ไป เปิดต่ออีกนิดนึง
อ่ะให้ต่อยนิดหนึ่ง
อ่ะ
โอเค
แรงมาก ทุกคนคะ
อ่ะ
ข้อนี้ไม่มีคะแนน
ใครรู้เพลงนี้ตอบมาค่ะเดี๋ยวแม่ส่งรางวัลไปให้
ข้อนี้ไม่มีคะแนน
ใครรู้จักเพลงนี้มาค่ะคอมเมนต์มาด้านล่าง
มาเลยคอมเมนต์มาด้านล่างเลยค่ะอีแม่บอดมากค่ะตอนนี้อีแม่ยังอยู่ที่หน้าอำเภออยู่เลยค่ะลูก
อ่ะ เพลงนี้นะคะคือเพลงไม่อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจของลุลาค่ะ ไม่รู้จักจริงเหรอเพลงดังมาก
เดี๋ยวก่อน
กูยังติดเพลงนี้ของลุลาอยู่ทะเลสีดำกูยังอยู่ที่เพลงนี้อยู่
สีดำกูยัง
อันนี้เป็นเพลงใหม่เพลงใหม่
กูยังไม่ออกจากยุคนั้น
กูยังอยู่ใน
อ่าอ่าเพลงนี้ไม่ได้ผ่าน
ไม่นานกับเช้าเอาผ่านผ่าน
ผ่านเพลงนี้ถือว่าผ่านไม่ได้ เพลงต่อไปนะคะ
อะไรรู้เลย
รู้แล้วเหรอ
รู้เลยเอ่อจับไม่ใจมาหรือเปล่า
ของใครคะ
รู้ ของปานธนพร
อ่าถูกต้อง
กูไม่
เพลงนี้
ดื้อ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 
หน้าแบบว่าหน้ามาก
ดื้อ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 ต้องเปิดเต็มเต็มเดี๋ยวจะเต้นให้ดู
อ่าแล้วเปิดเปิดให้ดู อ่า
ใช่เขาเต้นอย่างนี้จับไม่ใจมาของปานธนพร
เอาแค่นี้เหรอติดลิขสิทธิ์
แม่ แม่รู้ได้ไงอ่ะ
รู้สิว่ากูเดินออกกำลังกายเพลงนี้ทุกวัน
เดินออกกำลังกายทุกวัน
แย่มาก
ไปค่ะเพลงต่อไป
ต่อไปนะคะ
วิแม่นำแล้วว่า
ใช่
มึงอีกแปดเพลงกูยกให้เลยอะ
อานะ โอ้โห
อ๋อ
ผมลิขิต
อันนี้รู้
อ้าว
อันนี้รู้
ผมลิขิต
ของ
เออพรหม
ของ Big
ใครคะ
ลิขิตของ Big
Ass
อ่า
Ass โอ้ยตายแล้วแต่ไม่ทัน
ยุคเราไงยุคเรา
ยังไม่
ใช่ใช่ใช่
เราจำได้ไง เดี๋ยวของไอ้ตากล้องมากูจะบอกให้มันไม่ให้มันมากดคนเดียวกันอีกเนี่ย
ใช่
อ่ะ ขอเลยขอตะกล้อง
เท่าเท่ากันแล้วเท่าเท่ากันค่ะ
เท่าเท่ากันแล้ว
นี่คือพี่เอมี่นะคะ
แล้วก็ เพลงของตากล้องเนี่ยคือเราไม่แน่ใจว่าเขาเอามาทำไม
เอามาแก
เขายังเขายังอยู่ในยุคของเราอยู่ไหม
เขาเขาเอามาแกว่าพวกมึงแก่แล้ว
ไม่เขาทำเขามาทำให้เราดูไม่ฉลาด
ประเด็นคือคัดคัดเพลงดังๆมาแล้วเลยนะ
เออ
ดังแล้ว ตากล้องมึงต้องเข้าใจว่ายังปู่ยังกูยังอยู่ใบวินอยู่เลยสามปีที่ผ่านมา
เพลงต่อมานะคะ อุ้ย
โอ้เดี๋ยวนะ
ฉากสุดท้ายของพนิดาเสวตาใส
อ่าถูก
แล้วมัน มึง ไม่อยากถามว่า มันได้อะไร ใครเป็นคนคิดเกมนี้ขึ้นมา
เดี๋ยวก่อน เกมนี้แข่งแล้วได้ฟอร์จูเนอร์หรือเปล่าวะ
จริงจังมาก
เมื่อกี้ตอนที่แย่งไมค์อ่ะไอ้นี่บาดมือเลยอ่ะ
ตัด ตัดแม่ตัดลูกกันสุด
มา
เธอรู้จักใช่ไหมเพลงนี้
ไม่ไม่รู้ชื่อคนร้องแต่รู้ชื่อเพลง
เออ
อ่ะเปิดให้อีกนิดนึงนะคะ
อ่า
เคยเคยฟังบ่อยตอนขับรถแบบนั่งชอบเปิดแต่ว่าไม่รู้ชื่อคนร้องไง
เออ
ได้แค่นี้แหละเราเราลิขสิทธิ์
ใช่
เราลิขสิทธิ์เขา มาเพลงต่อไป อ่า
เพลงอะไรเพลงของตากล้องแน่นอนลักษณะสูงแล้ว You are my everything ของบิลกิน
อ่า
มัมมี่มัมมี่รักน้องบิว
มันมันนี้แบบมีเพิ่งยกบัตรไม่ใช่เหรอ
มือถือช็อต
โอ้ยเศร้า
เออ
อ่าถูกต้องนะคะ
อันอันนี้อันนี้ไม่คุ้นแต่ว่าได้ยินนี่มี่เปิดบ่อยแต่ว่าไม่คุ้นทำนอง
คือจะเดินขึ้นมาตึงตึง
เพลงง่ายๆ
เออ
จำได้เลย
ถ้าเป็น มัมหมี่เนาะ
มัมมี่ของบิลกิน จำได้เลย
ต้องรู้นะคะอ่าเพลง You Are My Everything ของบิวกินนะคะประกอบรักสุดใจ นายฉุกเฉิน
อ่าฮะ
เนาะ
ลมเอ้ยลมเพลงลมของเอ่อหนุ่มกะลา
ของ
ลมไอ้เจ้าพัดเออนั่น
ใช่
ใช่
แหละ
ทุกคนเห็นไหมว่าแม่ขี้โกงมากเพราะว่าไอ้นี่เป็นคนหยิบกระดิ่งได้ก่อนแต่ว่านางนางกำแล้วนางก็ดึงออกมา
ใช่ถูกต้องค่ะ ต่อไป ต่อต่อไปต้องจับผูแล้ว
คือฉันฉันจับตรงนี้ทุกคนฉันจับอย่างนี้แม่ก็ดึงไปคือเพลงเนี้ยกูเลือกมากูจำได้ค่ะกูจำได้แม่นเลยแต่แม่กูหยิบมาเลย แม่กูแบบ
การแข่งขันการแข่งขันไม่มีแม่ลูก
คุณคุณไมโอไม่ไหวแล้ว
เป็นไรเอ่ย
การแข่งขันไม่มีแม่ลูกกันนี่เอาจริงนะแข่งครั้งนี้นี่เหมือนได้ตั๋วเครื่องบินไปกับออสไอ้กรุงเทพออสเตรเลียเลยนะเนี่ย
เออจริงจังมากเป็นไรเอ่ย
โอ้ยตายแล้ว เป็นคนที่แบบเรื่องแข่งขันไม่ได้นะคะ
อ่ามาค่ะ เพลงต่อมานะคะ อุ้ย
เฮ้ยอะไรวะไม่รู้
ตกริม
ไม่ใช่
อุ้ย
อ๋อฉันรู้แล้วว่าเพลงอะไรฉันรู้แล้ว
ไม่หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
อันนี้เพลงของตากล้องใช่ไหม
ใช่
แต่ฉันรู้แล้วว่าเพลงอะไรตอนนี้ฉันรู้แล้ว
เอมมี่น่าจะรู้ เดี๋ยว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 เพลงนี้ อ่ะยกให้อ่ะไม่ยก
พิงของนนทนนท์
ยาถูกต้องค่ะ ตอนนี้เสมอนะคะ
ยอมแพ้ ยอมแพ้เลยค่ะ
เพราะว่าติดติดละครเรื่องนี้ไงเลยจำได้
อ๋อ
อ่า
แต่ว่า ไปหูในหัวนึกถึงแต่โต๊ะริมตอนเนี้ยโต๊ะริมโต๊ะริมอยู่ในหัว
เอาจริงไหมตอนแรกจะเอาโตยิกโตริมแต่ว่าคิดว่าน่าจะรู้ก็เลยไม่เอา
ไม่รู้ไม่รู้เพราะว่าตอนขึ้นทำนองมา
อ่า อ่า
ยอมรับเพราะว่าที่เขามาตัดให้อ่ะเขามาตัดให้เฉพาะท่อนที่น้องวินร้องไง
อ่า
เออ
อ่าแม่
ตอนนี้
อะไรที่เป็นน้องวินกูรู้หมด
อ่าใช่ก็กลัวรู้เลยก็เลยเอามา มานะคะเพลงต่อไปนะคะ
แม่ก็คือพุ่งไม่ไหว เตรียมตัวสุด
เดี๋ยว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 อ้ายทำไมอ่ะนึกไม่ออก
อ่ะ ห้าวีแล้ว
เวลาที อยู่อะไรนะ ชื่อเพลงอะไร
คุณแม่ไม่รู้ได้ยังไง
ใช่เพลงของ เพลงของน้องวินเมทวินเอ่อ มารัก โอ้ยชื่อเพลงอะไรอ่ะทำไมถึงเพลงของน้องวินน่ะชื่อเพลงเอ่อ
คิดออกไหมคะคิดออกไหมคะ
ชื่อเพลงอะไรแล้วอ่ะ
เพลงอะไรเอ่อ Ten Year ไม่ใช่ Ten Year
ไม่ใช่ Ten Years
ไม่ใช่ Ten Year ไม่ใช่เอ่อไอ้นี่
เพลงที่น้องน้องพีมเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโออะ
เอ
ใช่ไหม
่ออ่า
พักกรสแนปกรนั่นอะ
ก่อน Snap นั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยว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 มันชื่อเพลงอะไรอ่ะ
อะไรไปเปิดปั่นวิวให้เขาอยู่จำไม่ได้เหรอ
เออจำชื่อเพลงไม่ได้อ่ะเดี๋ยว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 
ให้ใบไหมคะ
เออใกล้ยิ่งใกล้คนใกล้อะไรวะ
Closer
Closer เออ
อันนี้ตอบเห็นมีได้ เห็นมี
อ่ะยกให้ยกให้เลยเพราะว่าพอได้ยิน
เอาสรุป
ประเด็นคือเมื่อกี้คุณพูด
ใครเป็นแฟนใครเป็นเมนสรุปใครเป็นเมน
ไม่จำชื่อเพลงไม่ได้ที่เออเพราะ
อ่า
รักน้องวินมากเปิดเปิดปั่นวิวให้ทุกวันแต่
ว่า รักมาก แต่จำชื่อเพลงไม่ได้
แต่จำชื่อเพลงไม่ได้ เพลงอะไรอ่า
เออใกล้ๆอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
เพลงนี้ชื่อเพลงแค่ไหนก็ใกล้ของ
แค่ไหนก็
เออ
น้องวีนะคะ Closer
ใกล้เออ
Closer เออ
มาต่อมานะคะ
พอได้ยินดนตรีนึกออกแล้วว่าเฮ้ยมันเพลงน้องวินแต่นึกไม่ออกว่ามัน
ตากล้องก็เปิดช่วยเอาเพลงช่วยมาอยู่นะ
อ่าใช่ก็เมื่อกี้เห็นบอกว่าแบบเออรู้หมด
ช่วยช่วยสุดฤทธิ์ แต่ว่าแบบ Closer เราไม่ได้ติดหูเรายอมรับว่าเราติดหูไอเนี่ยอะไรนะเออคนนั้นต้องเป็นเธอ
มันง่ายไปมาต่อนะคะเพลงต่อมา
เออ อันนี้ต้องให้ต้องให้นะต้องให้
อ่า
เออ หำเทียมของคาราบาว ใช่มันชื่อเพลงนี้จริงๆมันร้องน้ำมีหน่อยเหลือเพียงใจลอยค่อยทำมาหลายปีของคาราบาว
อ่า
เชื่อเลย เชื่อเลยว่าแม่เป็นคนรู้
ต่อมานะคะ
เอ
อ่ะของพี่เอมมี่แต่รู้เอ่อ
อ
อะ อะไรนะ
เอ่อคนไม่คนไม่เอาถ่าน
คนไม่เอาถ่านเออใช่
ของพี่แอด
ของ
ของบิ๊กแอส
ค่ะ
แอส
ใช่ใช่
อ่า
เพราะว่าทันอยู่
คุณแม่ต้อง คุณแม่ต้องทำคะแนนแล้วนะคะ คุณแม่
อันนี้อันนี้ยอมอันนี้อันนี้ อันนี้พอได้ยินแล้วรู้เลยว่าเป็นเพลงนี้แต่ว่านึกชื่อเพลงไม่ออก
มันไม่มีอะไร
เออ
ทุกคนคะมันไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการที่เราจำชื่อเพลงของเมนเราไม่ได้ ฝากฝากถึง เอฟ ซี น้องเอ่อ Snowball Powder นะคะ
น้อง น้องวินแม่ขอโทษนะลูกแม่ความจำแม่แก่แล้วลูก
เอ่อคนที่ เปิดฟังเพลงลูกทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าจำชื่อเพลงไม่ได้นะคะ
จำชื่อไม่ได
ฝากถึง เอฟ ซีน้องวินด้วยนะคะ
้ Ten Year Later ใช่ไหมที่ลูกเพลงของลูกอะอะไรสักอย่างเนี่ยแห่ละเออ
ใช มานะคะ ต่อ
อุ้ยรู้จักแต่ไม่รู้จักชื่ออ่ะอ่ะให้เธอ
สักห้าปี
เคยได้ยินเคยได้ยิน
เพลงนี้ไม่มีดนตรีแล้วขึ้นร้องเลย
เป็นเพลงรุ่นป่านแต่เคยได้ยินเพราะว่าเออ
เพลงนี้คือปีนี้เลยเพิ่งออกมา
โอ้แต่ชื่อเพลงแบบจำชื่อเพลงไม่ได้อะ
เคยได้ยินใน TikTok
ถ้าเราได้เจอกันอีก
ถ้าเราได้เจอกันอีกขอ
เออ
ของ
เออ
อ่าของใครเนี่ยงานใหญ่เลยอะ จำได้ว่าเหมือนจำไม่ได้ว่านะชื่ออะไรน้องเติร์กเหรอเติร์กเติร์ก
อ่าถูกถูกอ่ะ
เอ
ใช่ไหมเออ
อ่าให้ให้อ่ะถือว่า
อเพราะ
ใช่ใช่เพราะเหมือน
ให้
ว่าเธอเล่าให้ฉันฟังอยู่แต่งให้ให้พ่อ
เหมือนน้องแต่งเพลงให้พ่อ
ใช่ถ้าเราได้
เออ
เออ
เจอกันอีกของซีรีส์เบิร์ด
แบบเนื้อเพลงเศร้ามากตอนที่แบบเออเออ
Tilly Birds ใช่ Tilly Birds เออ Tilly Birds
นั่นแหละ พอได้ยินแล้วแบบเฮ้ยเพลงนี้รู้จักแต่นึกชื่อไม่ออก
แล้วประเด็นคือไม่มีดนตรีนะเพลงขึ้นมาเลยเนื้อเพลงมาเลย
ใช่
แต่ก็ยังตกใจ <laughs> มาเพลงต่อมานะคะ
เดี๋ยวเอาเหมือนเอาแม่มาแกง
คุณคุณแม่ไม่ได้แล้วนะ
แม่ เอาแม่มาแกง อืมต้องให้เขาแล้วแหละ
เพลงอ่ารองเท้าหน้าห้องไหม ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระเป๋าแบนแฟนทิ้ง
อ่าของ
ของเออเอกราชไหมวะชื่ออะไรวะ
ใช่ค่ะหอยกัน
เออเอกราชสุวรรณภูมิมันดนตรีคล้ายกันไงจำไม่ได้ว่าส่งเพลงไหนไปใช่กระเป๋าแบนแฟนทิ้งของเอกราชสุวรรณภูมิเห็นไหมใครเป็นเรียนลูกทุ่งต้องมาเชียร์แม่นะ
แล้ว ทุกคน ทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่าเพลงที่แม่เลือกอ่ะ
กูยุคเก้าศูนย์ยุคหกศูนย์ไง
ไม่ใช่ไหม
เพลงสุด <laughs> อันนี้เพลงสุดท้ายแล้วนะเพลงที่สิบห้า
อ๋อ
เรามาทั้งหมดสิบห้าเพลงนะคะ
เพลงสุดท้ายแล้ว
ใช่
เพลงสุดท้ายแล้วเหรอ
อ่าได้
เอาเอาแบบไหนเอาง่ายหรือยากเตรียมมาเกิน
อ่ะ
เอา
เอาเอาแล้วแต่เจ้าเอาแล้วแต่ตากล้องเลยอ่ะยอมยอม
เอาแล้วแต่ตากล้องเลย เอายากๆมาเร็วยากๆมา
อ่า
อ่ะ
นะ
คือเพลงเนี้ยชอบมากเลยอ่ะแต่ว่าชื่อเพลงอ่ะ ซูปากูปาตูเล่ปูเรอะไรสักอย่างเนี่ย มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นฉันขอแค่เธอแต่ว่าประเด็นคือไม่รู้
ใช่
มันได้ยินใน TikTok บ่อย
ชื่อนักร้อง
ใช่เพลงใน
ใช่
แต่
ไม่รู้
TikTok
ไม่รู้ชื่อเออ
ชื่อนักร้องไม่ไม่รู้ชื่อเพลงเพราะว่าชื่อเพลงเขาว่าจำยากมากเลยซูซูประตูซูประตู
สุประตู
ซู
ยอมไหมยอมไหม
อ่ะ
ยอมเพราะว่าจำชื่อ
อ่าถือว่าไม่มีใครได้คะแนนข้อนี้นะคะ
เออ
ชื่อ
ชื่อเพลงซูรูปากาซูรูปากาตาปิเก้
นี่แหละบอกแล้ว
ชื่อ
เดี๋ยวก่อนกูสาบานสาบานว่าชื่อเพลง
ชื่อเพลง
ใครเป็นเจ้าของเพลงมาปรากฏตัวด่วนอยากเห็นหน้ามาก
ซูรูปากาตา ปาตอย
จำ
แต่ว่าได้ยินใน TikTok บ่อย
ไม่รู้ชื่อเพลงแต่ว่า เพลงนี้ดังใน TikTok
เอ อได้ยินใน TikTok บ่อย
ใช่ เพลงดังมาก
แต่ตอนนี้นะถ้าเกิดใน TikTok อ่ะเปิดเพลงเนี้ยจะได้ยินเลยบิวกิ้นล่าสุดเนี่ย
ฉันชอบตัวเองที่อยู่กับเธอ
ตัวเองที่อยู่กับเธอ
ตอนแรกจะเอาเพลงนี้เหมือนกันแต่ว่า
ฝากเลยนะคะ
ถ้าเอามา
ยังไงก็ไม่ได้ยิน
ฝากเลยนะคะ
เอาอีกสักเพลงไหมไหนๆก็กดมาแล้ว
อ่ะมา
เพราะว่ายังไงตอนนี้ก็คือคุณแม่แพ้แล้ว นะคะ
เธอเป็นแฟนฉันแล้วกะลา
เก่งมาก่
ใช
รู้ได้ยังไง
ใช่ใช่ใช่เพลงนี้ใช่
เพราะว่าเหมือนคุณว่าเพลงนี้จะแบบเสียง
อื
มานานมากเลย
ใช
ม
กว่าจะแบบกว่าจะเปิด
่ ถูกต้องนะคะ
อ่ะ
สรุปคะแนนก็คือ
ถามจริง
เก่งมาก เก่งมาก
เราอยากเห็นเราอยากเห็นคุณนายอ้อทำอะไรดีคะ
อ่าว่ามาค่ะดิฉันพร้อม
อ่า
ให้พี่พี่ช่วยคิด
ค่ะ อ่าดิฉันพร้อมอยากจะฟังฉันร้องเพลงไหมล่ะ
อยากเห็นเต้นไหมเต้นไหมทำไมวันนี้ไหม
เป็น ฮะ
เออทำไมวันนี้เต้นทำไมวันนี้
เต้นทำไมวันนี้เต้นทำไมวันนี้
ไม่ไม่รู้จัก
อยากเป็นเธอไหมวันนี้ไง
เออไม่โอนี่ ไม่รู้จัก
ไปเต้นต้องเต้นเพลงนี้
ไปเต้น
ฮะ
ต้องเต้นเพลงนี้
challenge วันนี้ต้องเต้นค่ะ
challenge ในวันนี้ต้องเต้น
ไหนเธอเต้นให้ดูก่อนดิ
เต้นยังไงแล้วอะ
เต้นยังไง
เอาล่ะทุกคนเราจะสดๆเลยเปิดใน TikTok ดูตอนนี้เลย
ไหนลองไหนไหนลองดูดิถ้าเต้นเฮอร์ไมโอนี่เหรอ
เฮอไมโอน้อง
อยากเป็นเธอไหม
อ๋อเหรอ
เฮอไมโอน้อง challenge
ใช
นี่นี่นี่ดูของคุณอูนคุณอูนคุณอูนเขาสอนท่าไว้อยู่สอนเต้นเฮอไมโอน้อง
่
อ่า My bo My bo
โอเค
ไอ้โน ถามจริงสาบาน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาแบบง่ายๆเลย
อ่ะเอาท่อนฮุกเลยก็ได้
เป็น My bo ทำไมอะ
นโมต้องเป็นนโมนโม love you love you
นะโมนะโมนะโม โอ้นี่จะ อ๋อ
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวไปเลี้ยงหมูกระทะแล้วกัน
เอาอะไรอ่ะ
ยอมแพ้
อะไรอ่ะท่านี้เราจะได้
ขอขอหนึ่งท่อนหนึ่งท่อนอ่ะหนึ่งท่อน
เอาเริ่มเลยเอาเอาท่อนเริ่มเลยท่อนต้นต้นเลย
เขาเริ่มเขาเริ่มคือยังไง อ่ะ
อ้าวตากล้องเตรียมตัวนะคะ
เดี๋ยว จะเสกจะเสกพี่มาอย่างนี้เหรอ
จะมาสอนเต้นเพลงคำร้องเริ่มเลยค่ะ
อ่า
นะคะไมโบ
My bo ให้เป็น My bo
นะโมนะโม
นะโมนะโม
นโมนโม love you love you
แล้วก็ love you love you ให้เป็นเธอไหมโอนี้
อยากเป็นเธอไหมวันนี้จะเสกกับพี่มารักกัน
<laughs>
หอมปากหอมคอแล้วค่ะ
โอเค
อ่าวันนี้ถือว่าเราได้แก่คุณนายแล้ว
อ่า
วันนี้ได้เกมคุณนายอ้อแล้วค่ะเราชนะแล้ว
หลังจากที่เราโดนแกล้งมาตลอด
เดี๋ยวก่อนนะใครมาดูคลิปใครที่เป็นรุ่นแม่มาดูคลิปแล้วเดี๋ยวเราบอกว่าเนี่ยทำให้เรารู้อย่างหนึ่งเลยนะว่า คือเราว่าเราฟังเพลงเยอะแล้วอะแต่เยอะรุ่นเรากับเยอะรุ่นเขาอะเพลงของป่านนี่คือแม่บอกเลยนะคือได้ยินใน
อ่า
TikTok นะแต่แบบอะไรของมันวะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เมื่อกี้น้องบอกให้ทำมือเฮอร์ไมโอนี่นี่งงเลยนะอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆดังใน TikTok มากเพลง
เออ
ใช่เธอมาน้อง
เออ
เออ
ของเพื่อน
ค่ะ
มาน้อง
นะคะ
อ่ะวันนี้ก็
อ่ะโอเคค่ะวันนี้นะคะก็
โอ้วันนี้เมามันมากค่ะ
เออเมามันมากแบบแม่แบบแข่งจริงจังมากใครอยากให้พวกเราทำแบบเกมอะไรแนวไหนแข่งเรื่องอะไรกันแข่งกินแข่งอะไรก็คือส่งมาเลยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยเราก็จะ
อื ม เออ นะคะ
จัดให้
เราจะมาแข่งอีกโอเค
อ่าได้ค่ะวันนี้ก็ฝากทุกคนติดตามชีวิตเอมี่ Activity การทำอาหารในช่องเอมี่ได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
subscribe ให้เอมี่ป้า Channel ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย